เทคโนโลยีสหขาวิ์บริหารธุรกิจสมเย็จระเบียบการแต่งการเครื่องแบบนักศึกษาระดับปวชผู้ชายเสื้อแบบคอเชิช้ตแขนสั้นผ้าอกตลอด มีกระเป๋าด้านซ้ายหนึ่งใบผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยงไม่มีลวดลายเนคไทสีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนดเข็มกลัดเป็นตราของวิทยาลัยติดเหนือหน้าอกด้านขวากางเกงขายาวแบบสากลทรงสุภาพสีกรมท่าเนื้อผ้าเกลี้ยงไม่มีลวดลายไม่รัดรูป และไม่หลวมจนเกินไปเข็มขัดสายลัดเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบหัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัยรองเท้าคัดชูหนังสีดำหุ้มส้นแบบสุภาพถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลายผู้หญิงเสื้อแบบคอเชิ้ตแขนยาวผ้าอกตลอดไม่มีกระเป๋าผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยงไม่มีลวดลาย นกกไทยสีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนดเข็มกลัดเป็นตราของวิทยาลัยติดเหนือหน้าอกด้านขวากระโปรงสีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนดเข็มขัดสายเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบหัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัยรองเท้าคัตชูหนังหุ้มส้นส้นสูงหนึ่งนิ้ว หรือ1นิ้วครึ่งสีดำไม่มีลวดลายและสายลัดไม่สวมถุงเท้าเครื่องแบบนักศึกษาระดับปะวะสผู้ชายเสื้อแบบคอเชิ้ตแขนยาวผ้าอกตลอดมีกระเป๋าด้านซ้ายหนึ่งใบผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยงไม่มีลวดลายเนกไท สีกรมท่าตามแบบของวิทยาลัยกำหนดเข็มกลัดเป็นตราของวิทยาลัยติดเหนือหน้าอกด้านขวากางเกงขายาวแบบสากลทรงสุภาพสีดำเนื้อผ้ากเกลี้ยงไม่มีลวดลายไม่รัดรูดและไม่หลวงจนเกินไปเข็มขัดสายรัดเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบหัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัย รองเท้าคัดชูหนังสีดำหุ้มส้นแบบสุภาพถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลายผู้หญิงเสื้อแบบคอเชิ้ตแขนสั้นผ้าอกตลอดไม่มีกระเป๋าผ้าเนื้อสีขาวเกลี้ยงไม่มีลวดลายกระดุมเป็นกระดุมโลหะมีเครื่องหมายของวิทยาลัยตุ้มติง้งเป็นของวิทยาลัย ติดที่คอปกด้านซ้ายเข็มกลัดเป็นตราของวิทยาลัยติดเหนือหน้าอกด้านขวากระโปรงสีดำทรงเอแบบสุภาพความยาวอยู่ในระดับหัวเขา่าไม่รัดรูปเข็มขัดสายเข็มขัดเป็นหนังสีดำเรียบหัวเข็มขัดเป็นของวิทยาลัยรองเท้าคัดชูหนังหุ้มส้น สีดำไม่มีลวดลายและสายรัดไม่สวงถุงเท้าเครื่องแบบชุดฝึกปฏิบัติงานสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกสาขาการโรงแรงสาขาธุรกิจค้าปลีเครื่องแบบชุดพละ ผู้ชายและผู้หญิงเสื้อและกางเกงเป็นของวิทยาลัยรองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวเครื่องแบบสูตรปรวชและปะวสสูทเป็นสูตรสีเทาของวิทยาลัยแต่งกายตามระเบียบทุกครั้งทั้งมาเรียนและติดต่อวิทยาลัยในวันหยุด